นะคะสวัสดีทางช่อง YouTube เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบตั้งกล้องก่อนนะคะ สวัสดีนะแป๊บหนึ่ง อ่ะสวัสดี ทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีทางเพจ Facebook เก้าสิบเก้า บ่าวอีสานพาเฮงแล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel สวัสดีพี่น้องตอนบ่ายๆเด้อค่ะเด้ออ่าบรรยากาศ ร้อนอบอ้าวพี่น้อง มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮา นะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ให้ว่าเมื่อคืนนี้เขาเต็มๆนะคะแตกตรงๆเลยสำหรับอ่าเจ็ดเก้า วันพุธที่ผ่านมา อ่าวันพุธที่แปดเซียนบุรีรัมย์เพิ่นให้ ล่างเน้นล่างด้วยนะคะเน้นล่าง วิ่งเจ็ดล่างแล้วก็จับคู่เจ็ดเก้าออกเต็มๆเลยพี่น้องออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะสำหรับเซียนบุรีรัมย์เขาเต็มๆเลย คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบกะ ได้มาแล้วเพิ่นให้มาแล้วล่ะพี่น้องสำหรับแนวทางให้มาแต่เช้าพุ่นละแต่ว่าแอดมินยังบ่ทันได้มีเวลาทำคลิปเนาะค่ะเนาะ อ่าก็เลยถือโอกาสทำคลิปฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮา อ่าก่อนอื่นก่อนสิไปเมืองแนวทางพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทางเพจ Facebook อย่าลืมกดถูกใจนะคะทางช่อง YouTube ก็อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นคลิปเดี๋ยวสิว่าพลาดเนาะค่ะเนาะ สำหรับ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางก็ใส่วิจารณญาณในการรับชม รับฟังพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะแต่ว่า อ่าของเซียนบุรีรัมย์นี่ แอดมินเจี๊ยบจะย้ำก่อนว่าก่อนหน้านั้นซ้ำเพิ่นยังบ่ทันได้ให้แนวทางลาวพัฒนา อ่าหลังเพิ่นกลับเขาขึ้นมานี่พี่น้องอ่ากลับมาแล้วนี่เซียนบุรีรัมย์นี่เพิ่นมีแนวทางลาวพัฒนามานำเนาะค่ะเนาะมีแนวทางลาวพัฒนามาด้วยบรรยากาศตอนแลงๆเขาเจ้ากำลังเอาเขาขึ้นเล่าพี่น้อง อืมนะ กะเฮากะสิฝากแนวทาง ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี เฮาพร้อม อ่า มาเมืองน้ำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับ อันนี้คืออันนี้คือ เข้าเต็มเต็มเห็นว่าพี่น้องเจ็ดเก้านี่เข้าเต็มเต็มเลยเจ็ดเก้านี่ เจ็ดเก้านี่เห็นว่าพี่น้อง นี่วิ่งเจ็ด แต่ว่าล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ย้ำกับแอดมินเจี๊ยบอยู่ว่า เพิ่นมั่นใจล่าง อ่าสูตรของเซียนบุรีรัมย์นี่ เพิ่นมั่นใจล่าง ก็สิแตกต่อบ่ เอาผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นเป็นวันพุธวันวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่สิบนะ วันนี้วันที่เก้าอ่ะศุกร์ที่สิบ อ่ะนะ เพิ่นฝากเขามาแล้ว บนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ ไอ้สิมักน้ำเพิ่นบ่รอบที่แล้วเจ็ดเก้ามันแตกอยู่ล่างเหรอเซียนบุรีรัมย์เพิ่นก็จับคู่ให้ล่างเด้อค่ะเด้ออ่ารอบนี้ก็ เพิ่นก็แยกบนแยกล่างให้พี่น้องนะเพิ่นแยกมาให้ หน่อยก็เก้าอีกบานพี่น้อง บน <coughs> นะ บนวิ่งรูด นะ บน วิ่งรูดหนึ่งนะ บนวิ่งรูดหนึ่งพี่น้อง นะ บนวิ่งรูดหนึ่ง ว่าหลายหางเด้อค่ะเด้อสำหรับเซียนบุรีรัมย์อ่า บนวิ่งรูดหนึ่งจับคู่นะจับคู่ชุด มักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง อ่าอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาตัวเด่นสามคู่สามหางนะเด่นสามคู่ หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ กันสี่ศูนย์ อ่าก็เป็นสี่คู่แหละพี่น้องแต่ว่ามีตัวกัน ลองติดตามไปนำกัน นะคะ หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ บนได้อพี่น้องได้อบน บนวิ่งหนึ่งนะวิ่งรูดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์เป็นตัวกันเพิ่นดอกพี่น้อง อ่านะ แล้วก็ ล่างพี่น้องล่าง ล่างนะ ล่างนี้วิ่งลูดห้า วิ่งลูดห้า อ่า วันวันพุธที่ผ่านมาให้เจ็ด แต่ว่าวันศุกร์นี่เพิ่นให้ห้าพี่น้องสำหรับล่าง ผู้ใดที่จะติดตาม ล่าง สิมักน้ำเพิ่นบ่ นะ จับคู่ล่างนี่ก็ให้มาอย่างละ สามคู่คือกันตัวกันหนึ่งคู่สำหรับเซียนเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะเอาห้าหกพี่น้องมักบ่ห้าหก ห้าหก ห้าหก ห้าสาม นะห้าศูนย์ ห้ามานะ ตัวกันหกศูนย์ ตัวกันหกศูนย์นะ <coughs> จะแตกต่อไหมนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์รอติดตามน้องกัน เพิ่นว่า เพิ่นว่าหลายงวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่าตัววิ่งเพิ่นนี่ แม่นอีหลีนะคะเนาะตัววิ่ง ตัววิ่งนี่แม่นมากนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์ สามตัวก็เคยแตกเนาะค่ะเนาะเป็นที่ฮือฮา อ่า เซียนบุรีรัมย์เพิ่นกลับมาอีกมากลับมาพร้อมกับเจ็ดเก้าเมื่อคืนนี่แตกให้เห็นอีหลี นะ สูตรเทียนมิเจี๊ยบ อ่า สูตรที่แอดมินเจี๊ยบได้มานี่เพิ่นว่าให้เน้นไปที่ล่างนะแต่ไม่รู้ว่าจะบนจะล่างเลยพี่น้องเฮากับพิจารณาเมืองเอา ก็ติดตามไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะอากาศร้อนอบอ้าวมากเลยพี่น้องเออ <coughs> ไม่ว่าจะบนจะล่างเฮาก็พิจารณาเมือง บางที่เฮาก็อาจจะได้มา กับ อ่า มองอื่น อาจจะมาตรงกันพอดีเอ๊ะข่อยได้หนึ่งมาอ่ามัก นะ อ่ะลืม ลืมมาระบายสีให้ บรรยากาศสบายๆพี่น้องไม่ต้องรีบ อ่าหลายท่านหลายคนว่าแอดมินเจี๊ยบเจ้าจะอ่าเว้ารุนแรงอ๋อ มันเป็นมันเป็นกฎของเพิ่นตัวพี่น้องเฮาจะต้อง อ่าเขามีเวลาของเขาอยู่นะคะสำหรับ YouTube หลายท่านหลายคนอ่ามันคนละอย่างคลิปสั้นเขาก็มีคลิปยาวเขาก็มีเขาก็มีเวลาของเขาเด้อพี่น้องเด้อหาเจ้าคือบ่ยกบาทเดียวโลดแอดมินเจี๊ยบเพิ่นว่า อ่า อ่าก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันแหละพี่น้องกว่าจะได้มาแนวทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คัดสุดๆคือกันสำหรับเซียนบุรีรัมย์ทางช่องก็กว่าจะได้มากกว่าจะมาตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เฮาอ่า ได้เอาไปพิจารณานำกัน มีเข้ามีหลุดนะรอบนี้สิเป็นจังไดสิแตกต่อบ่อ่าสำหรับเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสถิติเพิ่นก็แม่นอีหลีเพิ่นอยู่ในช่อง อ่า มาหลายงวดแล้วนะแต่ว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย ได้ข่าวว่าเพิ่นเขาแนวทางลาวพัฒนาเพิ่นเขาดีหลายแอดมินเจี๊ยบก็เลยขอมาลงช่องนำ อ่าฝากตอนแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะที่มาอ่าสำหรับ บนเด่นสามสามคู่สามหาง นะล่างเด่นสามคู่สามหาง เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะ อ่านหน้าทางให้เมืองนะคะเพราะว่าจะท้ายคลิปแล้วนะคะเมืองดีๆได้พี่น้องเด้อเพราะว่า เข้าเต็มๆเลยนะคะ สำหรับเจ็ดเก้าแตกต่อบ่พี่น้องเมืองดีๆอ่าเห็นไหมชัดไหม อ่าฮะกล้องหลายตัวอาจจะไม่ชัด อ่านะบนลูดหนึ่ง อ่า บนนี่เพิ่นว่า อ่าวิ่งลูดนะบนหนึ่ง เห็นไหมพี่น้อง แคปภาพ จับคู่ ตัวเด่นนี่คือหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สำหรับบน ตัวกันสี่ศูนย์พี่น้อง มีซ้ำนี่ นะของเซียนบุรีรัมย์ด้วยนี่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าล่างวิ่งลูดห้านะคะ หามาพี่น้องหาใครจะตามล่างเซียนบุรีรัมย์เพิ่นว่าเพิ่นเด่นหาเอาแคปภาพทางเพจ <laughs> นะเดี๋ยวสิว่าเห็นเครื่องหนึ่ง หานะห้าหกห้าสามห้าศูนย์พี่น้อง วนอยู่ในนี่แหละ แต่ว่า เพิ่นว่า งบหน่อยก็บ่ต้องกลับพี่น้องนะ งบงบน้อยก็ไม่ต้องกลับ อย่างละสามหางตัวเด่นของเพิ่นสามคู่สามหาง ห้าสามห้าหกห้าศูนย์ตัวกันหกศูนย์นะ ผู้ใดที่ติดตาม ทีมงานมหาเฮงอยู่กะ พิจารณามึง นะจะแตกต่อไหมสำหรับวันศุกร์นี้นะ แนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สิบเด้อพี่น้องเด้อสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้เป็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์กะขอบคุณเพื่อนหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับ สูตรเด็ดสูตรดัง อ่าสิแตกต่อบ่รอลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะเพื่อมีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะ กับบ่หลายหางดอกพี่น้องสำหรับบนล่างเพิ่นอย่างละสาม สามคู่สามหางเพิ่มตัวกันอีกอย่างละอย่างละคู่ อ่า ถ้างบหน่อยก็บ่ต้องกลับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆเนาะค่ะเนาะให้ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเฮาเฮงๆมันๆรวยๆเด้อค่ะเด้อใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่นะคะขอให้เฮงๆรวยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ